ยินดีต้อนรับสู่อุสคารับเดตแหล่งรวมข่าวสารยานยนต์รีวิวรถและบทวิเคราะห์เชิงลึกที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณรักรถยนต์หรูสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีล้ำสมัยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Mercedes-Benz S-Class 2025 รถยนต์ที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความหรูหราและนวัตกรรมขั้นสูง S-Class เป็นรถที่กำหนดมาตรฐานของซีดานระดับเรือธงมาโดยตลอด และในปี 2025 Mercedes-Benz ได้นำมันไปสู่อีกระดับ รูปลักษณ์ที่โดดเด่นและทรงพลังตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่หรูหราขึ้น ผสานเข้ากับตัวถังที่ลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้า Digital Light ไม่ได้เป็นแค่ไฟส่องสว่าง แต่สามารถฉายสัญลักษณ์ลงบนถนนแสดงเส้นทางนำทาง และแจ้งเตือนคนเดินถนนได้ส่วนด้านหลังไฟท้าย OLED แบบไดนามิกช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับทุกการขับขี่ ห้องโดยสารระดับ First Class เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบกับงานออกแบบที่พิถีพิถัน วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังนาป้าแท้ ลายไม้แท้ทำมือ และระบบไฟ Ambient Light 64 สีที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ หน้าจอสัมผัส OLED ขนาด 12.8 นิ้วเป็นศูนย์กลางของระบบ Infotainment MBUX Generation ใหม่ที่ฉลาดยิ่งขึ้นเพียงพูดว่า Hey Mercedes ฉันรู้สึกเหนื่อย ระบบจะปรับไฟในรถเปิดเพลงบรรเลงและเปิดใช้งานฟังก์ชันนวดเพื่อช่วยให้คุณผ่อนคลาย ที่นั่งด้านหลังที่เหนือระดับให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในเลาหรูระดับ VIP เบาะแบบ Executive Class ปรับเอนได้พร้อมที่วางเท้าให้ความสบายสูงสุดระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active ช่วยให้คุณเดินทางโดยไม่ถูกรบกวน และโปรแกรม Energizing Comfort ที่ผสมผสานการปรับที่นั่งแสงบรรยากาศกลิ่นหอมและเสียงเพลงเพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายสูงสุด ขุมพลังทรงประสิทธิภาพ Mercedes S-Class 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน S500 มาพร้อมเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเทอร์โบ 6 สูบแถวเรียงพร้อมระบบ EQ Boost เพื่อการเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน S580 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V8 เทอร์โบคู่ 4.0 ลิตรให้สมรรถนะที่เหนือระดับ S580e Plug-in Hybrid มอบทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าที่มากขึ้น ระบบกันสะเทือนล้ำสมัยมาพร้อม e-Active Body Control ที่สแกนพื้นถนนล่วงหน้า และปรับระบบกันสะเทือนอัตโนมัติเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลเหมือนพรมวิเศษ นอกจากนี้ระบบเลี้ยว 4 ล้อยังช่วยให้ S-Class มีรัศมีวงเลี้ยวที่แคบลงทำให้ขับง่ายขึ้นแม้ในเมืองที่มีถนนแคบ เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Mercedes-Benz ได้พัฒนาระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ 3 Level 3 Autonomous Driving ที่สามารถขับเคลื่อนในสภาพการจราจรที่หนาแน่นได้เอง พร้อมเซ็นเซอร์ไบโอเมตริกที่ช่วยตรวจสอบความพร้อมของผู้ขับขี่ ในกรณีฉุกเฉินระบบ Pre-Safe Impulse Side จะยกตัวรถขึ้นเล็กน้อยเพื่อลดแรงปะทะจากด้านข้าง เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร Mercedes S-Class 2025 คือตัวแทนของยนตรกรรมระดับสูงสุด ที่ผสานเทคโนโลยี luxury และสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับหรือเป็นผู้โดยสาร นี่คือประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากรถคันอื่น แล้วคุณคิดอย่างไรกับ S-Class ใหม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอุสคารับเดตเพื่อรับชมคอนเทนต์รถยนต์ใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า